เคยสงสัยไหมว่าทำไมปี่เซียะถึงถูกยกให้เป็นเครื่องรางแห่งความมั่งคั่ง ที่หลายคนบอกขาดไม่ได้เลยก็ว่าได้ ปี่เซียะคือสัตว์ที่ครึ่งมังกรครึ่งสิงโตในตำนานจีน ถูกเชื่อว่ามีอำนาจในการดูดทรัพย์สิน และเฝ้าป้องกันโชคลาภไม่ให้รั่วไหลออกไป นั่นเพราะมันไม่มีทวารหนัก สิ่งนี้ทำให้ปี่เซียะได้รับความนิยมจากคนไทยไม่น้อย หลายคนเลือกที่จะพกปี่เซียะติดตัว หรือวางไว้ในบ้านและที่ทำงาน หวังให้การเงินคล่องแคล่ว มีสถิติที่น่าสนใจที่พบว่าการพกปี่เซียะสามารถช่วยเสริมความมั่นใจได้จริง สอดคล้องกับหลักจิตวิทยาว่าการเชื่อว่ามีโชคดีนั้น สามารถส่งเสริมพฤติกรรมเชิงบวก และช่วยลดความกังวล แน่นอนว่าการพกปี่เซียะต้องมาพร้อมกับความพยายามในการทำงานหนัก ความสำเร็จจะมั่นคงขึ้นสำหรับคนที่ยังไม่มีปี่เซียะในชีวิต ลองเปิดใจให้กับเครื่องรางนี้ดู อาจเปลี่ยนมุมมองและโชคชะตาของคุณไปเลยก็ได้ กดติดตามช่องนี้ไว้ได้หมู่ทุกวัน